ค่ะ สำหรับภาพนี้นะคะ เป็นภาพปู่ม่านและย่าม่าน หรือเรียกว่าภาพกระซิบรักบรรลือโลก ปู่ม่านนะคะได้กระซิบรักบอกกับย่าม่านเอาไว้ว่า กำฮักน้องกู้ปี๋ จักฝากเก็บไว้ในน้ำก็กั๋วน้องจะเหน็บหนาว จักฝากเก็บไว้บนปื๊นอากาศกลางหาวก็กั๋วหมอกเหมย จะซ่อนหนาวลงมาขะลุ่ม จักเอาไปใส่ในวังข่วงคุ้มก็กั๋วเจ้ามาปะใส่ และจะลู่น้องของปี้ไป ก็เลยเก็บเอาไว้ในอกในใจ๋ของต๋าจายปี้นี้ จักหื้อมันไห้ อะฮิอะฮิ ยามกู้ปี๋หลับแลสะดุ้งตื่นเววา หรือถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ จะมีความหมายอยู่ว่า If I hide your love in the river, I worry your love will be cool. If I hide your love in the sky, I am the flame, the cloud will cover it. If it is hidden anywhere, I worry the ruler can find it and take it away. So I will hold it in my heart, crying in my heart, forever glad I am sleep or awake. หรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยกลางนะคะ ความรักของพี่นี้ หากจะฝากเก็บไว้ในน้ำก็กลัวน้องจะเหน็บหนาว หากจะฝากเก็บไว้บนพื้นอากาศกลางหาวก็กลัวเมฆหมอกจะดันเดือนดาวลงมาปกคลุมความรักของพี่เสีย หากจะฝากเก็บไว้กลางข่วงกลางคุ้ม ก็กลัวเจ้าเมืองมาเจอและจะแย่งน้องของพี่ไป ก็เลยฝากเก็บเอาไว้ในอกในใจของชายพี่นี้ ให้มันร้องไห้ ร่ำพีร่ำพันอะไรหา ไม่ว่ายามหลับหรือยามตื่นก็ไม่หายคลายคิดถึงค่ะ
เดินวิถีใหม่ ก่อนเข้าไปในพื้นที่ถนนคนเดินและข่วงเมืองน่าน ขอความร่วมมือทุกท่าน ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรค โปรดแสดงบัตรประจำตัวประชาชน ใบขับขี่ หรือเอกสารที่ทางราชการ ทั้งนี้ท่านสามารถเข้ารับการตรวจโควิดบาลเมืองน่าน ร่วมกับศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัย คัดแยกขยะด้วยตนเองที่จุดคัดแยกขยะ ที่สามารถเข้ารับการตรวจโควิด
ปกติอะขาย 160 ครับ
โดยแสดงเป็นเอกสารหรือสมาร์ทโฟน
160แต่ช่วงโควิดเนี่ยผมลดราคาพิเศษให้กับ
การเดินในบริเวณถนนคนเดินและข่วงเมืองน่าน
นักท่องเที่ยว
กำหนดเป็นการเดินแบบไปกลับทางเดียวหรือบางส่วน
ที่มาแอ่วน่านแค่ 140 บาท เพราะว่า
กำหนดที่นั่งของตกไม่เกิน 4 คน
อาจจะ ขัดสนเรื่องกระตังอะไรเงี้ยมาเที่ยวแล้วก็
ด้วยตนเองที่จุดคัดแยกขยะ
อาจจะราคาแพงเงี้ยแต่พิเศษ
โปรดปฏิบัติตามมาตรการดู
ผมก็ลดให้ก็ 140 บาท
อันนี้คือปลาหมึกย่างลุงแปลกเจ้าเก่านะครับผมสาขา2อยู่ที่ตลาดคนเดินจังหวัดน่านนะครับ อันนี้คือโรตียักษ์นะครับผมอยู่ที่ถนนคนเดินจังหวัดน่านนะครับ เพียงชิ้นละ 20 บาทเอง อันนี้มีกี่ไส้ครับวันนี้
วันนี้มีดีสี่ค่ะ เนยนมกล้วย มะพร้าวอ่อน ไข่ค่ะ
อันนี้ลาบหมูเจ้า ลาบของเมืองน่านนะเจ้า อันนี้แกงเทียมไก่อะเจ้า หรือแกงคั่วไก่ แกงอ่อมไก่เจ้า อันนี้แกงฮังเลเจ้า ฮังเลนี่จะคล้ายๆมัสมั่นนะเจ้า แต่ว่าบ่ใส่กะทิเจ้า ถ้าว่าลาบ
อันนี้คือลาบ
ของน่านนี่จะใส่มะแขว่นนะเจ้า
ครับใช้อะไรนะครับ
มะแขว่น
มะแขว่น
จ้ะใส่มะแขว่นแล้วก็ใส่เครื่องเทศหน่อยนึง ถึงจะอร่อย จะเป็นแกงเทียมไก่ แกงคั่วไก่ แกงอ่อมไก่ ไก่ใต้น้ำแต่ก็แกงแบบเดียวกันนะเจ้า อันนี้จะมีรังไข่ มีไข่อ่อนนะเจ้า
มีไข่อ่อนด้วย
เจ้า มันเป็นไก่บ้านเนาะเจ้าเนาะ อันนี้เป็นหมูสามจั้นเจ้า
หมูสามชั้น
เจ้า
อันนี้คือแกงฮังเลทางจังหวัดน่าน
เจ้าของจังหวัดน่านเจ้า ถ้าเป็นของเชียงใหม่มันจะออกหวานนะเจ้า แต่ของเมืองน่านจะบ่ค่อยหวานเจ้า
ออกสามรสเปรี้ยว
สามรสเจ้า
โหเหมือนก๋วยเตี๋ยวต้มยำเลยอ่ะ
จ้ะ มาเมืองน่านต้องเส้นหมี่มะแขว่นเลยพี่ มีเส้นหมี่มะแขว่นเส้นหมี่น้ำปูอะค่ะ
อ๋อ
มะแขว่นมันจะเป็นสมุนไพรขึ้นชื่อของน่านนะคะ
อ๋อ อันนี้คือเป็นอาหารของน่านเลยจังหวัดน่านเลยใช่ไหมครับผม
น้ำย้อยอร่อยนะคะ
เส้นหมี่เมืองน่านจะใส่หมูสับกับหมูยอ
25 บาทเอง
โอ้โห25 บาท
ค่ะ
เครื่องเพียบ
จ้ะ
ข้าวเจ้าก็มีมากมาย เฮานั้นเป็นคนไทยบ่ใจคนลาวฝ่ายซ้าย ข้าวนึ่งกินแล้วสบาย ลูกก็ใจข้าวนึ่ง กินข้าวนึ่งอ่ อ่อนๆ ยังฮ้อนๆ เหนียวๆ กิ๋นกับเนื้อแดดเดียว เคี้ยวนุบนับนุบนับ ลาบน้ำพริกอ่อง จิ้มพองจิ้มพองจับจับ ป๋านึ่งป๋าเจ่าป๋าจับ ไก่ย่างสับกิ๋นกับส้มตำ ขอบคุณครับ บางคนกิ๋นขนมปัง บางคนยังกิ๋นข้าวสาลี ข้าวโพดข้าวโอ๊ตอย่างดี ข้าวเจ้าก็มีมากมาย เฮานั้นเป๋นคนไทย บ่ใจ้คนลาวฝ่ายซ้าย ข้าวนึ่งกิ๋นแล้วสบาย ลูกบ่ใจ้ข้าวนึ่ง
อันนี้คือกับข้าวมื้อเช้านะครับ ที่ทางที่พักวางไว้ให้มาตอนเช้า
ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร คุณมาถึงแล้ว
บายหน่อย สวยมากค่ะ สวยมากครับ อากาศเย็นมากจริงๆ
ดู ดู ดู